สวัสดีครับทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมตำนานประวัติของหลวงปู่สวงที่ย้อนกลับไปได้ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีการสืบสานตำนานหลวงปู่สวง และจะย้อนยาวนานไปเรื่อยๆทำไมหลวงปู่สวงท่านจึงมาอยู่ที่นี่หรือ สถานที่ต่างๆด้วยเหตุผลใด ต่อไปเราจะสืบ หามานำเสนอท่าน เรื่องราวหลวงปู่สวงแบบแท้จริงไม่มีการบิดเบือน
อยู่คนเจงแสดงกลายเป็นลูกกษัตริย์เลยสมัยรัวชีกันเหมือนกุนซูนบุญเลย
อ๋อ
คนเอาเตรโดที่นประเทศกันนั่งรึงกันลืมประเทศเลยตลอดไม่เมา
อ๋อไปนอนอยู่บ้านท่านพอท้องแล้วเอาลูกออก
เออจน เออ
อ๋อจะยากจนเลย
แต่นี่แก คือคงพิการสมัยนี้แกรัวชีมันเกิดมาในแต่โน
อ๋อฮะ
ไม่เมาสมบูรณ์นะ
นาไม่กำจูนไร ไม่เคยเนาะ
งานกี่ปีถึงมีลูก
ผมแต่งงานปีสองหกมามีคลอดลูกคนแรก
สองเจ็ด
ยี่สิบ ยี่สิบกันยาสองเจ็ด
อ๋อ
อืม
ครับ
คลอดได้ที่หนึ่งท่านก็เข้ามา
ทุกคนเลยทุกทั้งสามเลย
ทุกคนเลย
ทั้งสามเลยไม่พลาด
อาทิตย์หนึ่งมา
ไม่พลาดเลย
เลย อ๋อเป็นบุญ
นอกจากจะ
ครับ
แต่พอก่อนนั้นก็มาอยู่แต่ทั้งสามเนี่ยไม่พลาดเนาะ ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลยสุดยอด
ต้องมายังไงก็ต้องมา
โอ้
อ๋อครับ
แล้วก็ลูกก็คือดีทั้งทั้งสาม
อืม
ไม่ต้องมีเรื่องลำบากใจไม่ต้อง
เกิดนาเดียกันนาดีก็จะเรียกกะโล
โม
เออ
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เจ็บไข้ได้ป่วยลูกทั้งสาม
ไม่เกไม่ดื้อ
โบ บ่มีความว่าดื้อ
ว่านอนสอนง่าย
บ่ฮู้จักสิดื้อจังไดบ่ฮู้เรื่องความดื้อ
อ๋อ
แต่ทุกวันสิดื้อแน่นิดนึง
อ๋อ
มันเล่นไก่
อ๋อ
ถ้าถ้าท่านเป็นเซียนไก่ก็ฮู้ดื้อ
หลวงปู่สวงติด
อ๋อ
ชนะนี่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 เด้อลูกเพิ่น
อ๋อไอ้ถ้าเรื่องไก่เนี่ยผมห่างเลยผมเกิดปีไก่แต่ผมไม่ไม่นั่นเลย
นั่นแหละ ก็เลยบอกคนว่านี่
โอ
ลูก้เจ้านี่ไปเล่นไก่เลยเด้อว่านี่
อ๋อ
นี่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  ใช่นี่โอ้
<laughs>
มันเป็นตามเชื่อสายเลย
มันเรียนเกษตร
อ๋อ
น้องเตียก็เล่นแต่ไก่
เลย เตี้ยอยู่ที่ไหนอยู่อำเภอไหนแต่ก่อน
เตียก็คนอยู่คุกขันนี่แหละ
อ๋อขุขันธ์ อยู่ขุขันธ์ขุขันธ์ อยู่อำเภอขุขันธ์
เสียนั่นแหละ
อืม
ถ้าอยู่กับพุ่งใต้
อ่าเดี๋ยวไปถ่ายเก็บหมดแหละ
เนี่ยก็โตนนเตียงไม่เมาใต้
แต่ก่อนพระวัดบ้านพุ่งวัดเก่าแก่ท่านอยู่ตรงนั้น
แต่นำตัวตาหาเส้นกับบาน
ท่านมา
กินเจบานบ่
มาจากนั้นปุ๊บท่านก็เดินเดินบางทีเดินเดินตามถนนนั่งตามถนน
ฮะ นะ ประวัติยุดเรา
อ่า
แต่ก่อนนะ
ถือประวัตินี่กับประพุทธลูกประพุทธแจ้ง
นุ่งขาว
อ่า
ประวัติลูก
โอ้แต่ถ้า
ราเกิดดังๆไว้ถือประวัติ
ได้ยินข่าวแต่ได้ยินข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งแต่ ไม่รู้เท็จจริงยังไงไม่รู้นะถ้าบ้านไหนที่เคราะห์โศก
มี
เออหรือมีความทุกข์ ท่านจะเข้าไป
อ่าท่านก็ไป
แต่พอเข้าไปปุ๊บ ชาวบ้านอาจจะมองตรงข้ามว่าท่านไปจับนั่นไปจับนี่นั่นคือท่านไปบำบัด ทุกข์บำรุงสุขให้อันนี้นี่ไม่รู้ว่าข้อที่จริงแต่ได้ยินสมัยที่ผมพอ
อ่า
อันนี้ใช้อยู่อัน
รู้นะ
ครับ
นี้ใช้อยู่
อืม
ช่วงหลังมาก็เป็นอย่างนี้แต่แต่ใครเจ็บใครได้ป่วยเป็นแกเป็นมะเร็งนมยังแกไปจับยังหาย
โอ้
อันนี้ไม่รู้แต่บางคนกระแสบอ
เออ นั่นแหละ
เออ
กว่า ท่านบอดี้ไปหาที่จับไม่ยามยิ่งแต่ผมคิดข้ามตอบนะเพราะว่ารู้มาว่าท่านไปจับปุ๊บอะไรปุ๊บคนนั้นจะเบาบางคนนั้นจะหาย
ครับ แค่ว่าท่านเข้าบ้านไหนก็คือบ้านนั้นมี
คนมาเป็นร้อย
ครับ
สิ่งไม่ดีท่านไปแก้ให้
ครับ เออหรือหรือดีก็จะดีขึ้นไป
คน
เออท่านบางทีท่านไปกี้ไปเยี่ยวอะไรก็แล้วแต่ก็คือ
เออ แต่ไอเราจะไปบอกเขานะตรงนั้นไปตอบว่าเออท่านท่านเราเราก็ไม่อธิบายเขาก็ปล่อยเลยทำเลย
ใช่มันเหมือนเราไปเถียงแทนท่านไม่เออไปใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาเขาเขาจะว่าเรานะ ก็เลย ถ้าพออย่างนี้ผมก็พูดสู่กันฟังได้บ้างเป็นบาง
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเล่าเล่าประวัติเล่าตำนานของท่านให้ฟัง
ถ้าเราทำนานให้ให้นะ
อ่า
ขนาด
ครับ
อ่ะขนาดลำซางเนาะเราเนาะ ท่อแปดสิบเซนมันน่าจะถูก
น่าจะถึกเนาะ
เออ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 เพราะ
กับคนคนที่ลงก็ยังอยู่นะตะเปียมนี่ตะเปียมนะเราบอกเปียมนะเรา เราเราเชื่อเราเชื่อเล่นตะเปียม
คนคนขุดบ่อน้ำ สำหรับตักกินตักดื่มตักใช้อะ
ครับ
ความกว้างก็ประมาณแปดสิบเซน
สมัยนั้นแปดสิบเซน
แล้วก็เอาเชือกมัดครุ
เชือกมันคือโยงขึ้น
แล้วก็เอ่อโยงขึ้นตักได้
โยงดินขึ้นนะ
ทั้งน้ำทั้งโคลนในตักขึ้นมาเชือกขาด
เออ ขาดตุก
หล่นนึกว่าจะโดนหัวคน
ตะเปียมในนอลงเนาะ
พอพอพอคนอยู่ข้างบนนี่ว่าตายแท้
ตะเปียมในนอลงเนาะ
ไอ้ไอ้ ไอ้อยู่ข้างล่างกี่คน
คนเดียว
เขาเดียวสิเนาะ
อยู่คนเดียว
คนเดียวเพราะว่าคนข้าง
มีโอกาสโดนสูง
ตะเปียมในนอลงเนาะ
คนข้างคนข้างบนมันเขาบอกว่า อ่างแท้
ตะเปียมบ่ลงกันนั่นเนาะ
อะครัว
อะคนนั่นบอกตะเปียม
เออ
ไหนในบ่อนั่นอยู่ตรงไหนบ่อบ่อนั่น
อยู่ข้างบนเนาะ
มันถมแล้ว
นั่นอยู่ตรงกลางบ้าน
อยู่อยู่อยู่ช่วง อยู่ช่วงหลังเหรอ
ครับ
อ๋ออยู่ไหนช่วงช่วงเนี้ย
นี่ต้นต้นมะพร้าวนี่
อ๋อตรงต้นมะพร้าวนี่
ครับ
ผมมันถึงหลุมเพื่อน
โอ้นี่ต้นต้นมะพร้าว
เออเพราะว่า เอาไปขับเราหน่อยเต้
อ่าสมัยแต่ก่อน
โหดมากเลย
ทางไอ้จูตุรุ่นปั้นจะเลี้ยวฟ้าจู
ที่
อู้ยจบตะรู
ตุรุกระท่อม
นี่นี่นี่ไอไอไอกระท่อมนี่แหละความรู้สึกว่า
รถไปแค่รถนี่แหละรถเนี่ยเดี๋ยวรถส่วนมากไปไม่ได้
มันใช้กระท่อม
ยัง ภาพยังอยู่เลยนะ
ปาติตาเลย
ภาพภาพเมื่อสามสิบปีก่อนยังอยู่เลยเลย
ผมเข้าใจไอ้เรื่องการทางสมัยก่อนเพราะพ่อผมเป็นเจ๊กแล้วแกปล่อยเงินกู้ตั้งแต่อ่าตำบลบ้านสกาดตำบลบ้านจานตะตุมคณาพงตึก
อืม
หมดเลย
ตาตาโนเสืออะไร
ครูตังคตัน
ตาตาบักจึงเสืออะไร
ใคร
โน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 สกมุม
ตะมอมตะ
ตาเจนบักจึงนะ
สตะมอม
กูจะเกิดครู
ตะมอมตะมอมตะมอมเอ้ยตะมอม
ตะมอมสกาดนั่นเลย
มองกา
เอ่อสสกาดตะมอมบ้านสน
สกาดเมื่อน่ะสกาดตะมอนนั่นน่ะ
เออ
อ่า ไม่รู้ตอนเด็กๆผมตาม
ตาตาเจนอยู่มัวเนาะบักจึงมัวเด็กเกียคือม่วน
พ่อผมตายเตี่ยตายอ่ะพศยี่สิบ ผมอายุเก้าขวบ
ลูกชายผมไปเอาเมียบ้านประมงไหน
บ้านประมง
บ้านสวยได้เนี่ย
เหรอ เออเออใช่ ท่านจะมีสายของท่านทุกหมู่บ้านเลย ตอนนั้นเขาเรียกเป็นเป็นจุดของท่าน
โตโตโซสรองนะตมาตยาประสาโนนูเอาแต่สงวนเราโตตลอด
เออ
บางปี
ดังแล้วเนาะ
บางปีตมาเจงตัวหอยล้อมคือตัวโนจะเงือบสมัยล้อมคือตัว
อื ม
ไม่ธรรมดาแต่ตมาตัวนี้ตัวนี้ตัวเสื่องลูกพองตมาถึงสลาตึงนำตัวไทยหมดนี่ เตือนบ้านกนกกนกสมัยบ้านบ้านใด
ว่าเจ๊สอบเคยดูเบา
บ้านเราสั่งพองตมาเนี่ยกนกตมาสั่ง
เย่เย่ภาพความทรงจำยังอยู่เลยผมมาจากโรงเรียนชุดสีกกีเห็นท่านในนิมิตผมขึ้นไปกราบเลยอุ้ยภูมิใจมาก
นี่อันนี้มิตเห็นเห็นใครเห็นเห็น
ไม่ตอนฝันนะ
ฝันเห็นเห็นหลวงปู่สวงเหรอ
นั่นแหละที่เราไปที่นะผมมาจากโรงเรียนในความฝันไปเห็นหลวงปู่สวงอยู่ในกระท่อม อู้สง่างามผมขึ้นไปกราบแล้วท่านให้เบอร์นะเห็นไหมที่เราฟัง
เออ ให้อะไรได้เรื่องนั้นอ๋อหนึ่งเออหนึ่งเก้าเออที่ว่าซื้อให้ซื้อ
เลขเก้า ติงเลขเด้อนะ ติงเลขไอ้เหรอเลขเก้าโอ้เก้าไอ้หลักเก้าไอ้ค่ะโอ้เราเจ๊ติงได้
ก็ ก็โดยรวยก็กินพระตมาดิเนี่ยก็โจละสกัดปีแรกนะ
เออ
ตมาตโนบน กินปรับหนึ่งเก้าดิเนี่ย
นี่ในความทรงจำในภาพยังอยู่หมดในภาพเก่าภาพอะไรยังอยู่หมดเลย
ไอ้ดาวเราบนเรามันเสียรวยจำบ้านเด้หนึ่งเก้านะ
นี่ก็เหมือนไอ้หนึ่งเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
ขึ้นบอร์ดขึ้นบอร์ดเลยขึ้นบอร์ดโอ้ยเลย
ครับ คนมากเอ็มเจทองละมูมเจทอ้งทรกถาอาคมเอ็มเจ
โอ ยอยู่มา
ผมแต่ก่อนตอนวัยรุ่นชอบเรื่องคาถาอาคมแต่ทุกวันนี้ไม่เลยขี้เกียจท่อง
แต่ก่อนชอบ
ไม่ขี้
ตอนเป็น
มันเบื่อ
เกียจสู
ครู
เอาสมัยมันต้องการได้สมัยไม่มาเลย
ตอนเป็นครูผมเคยถูกหวยหกงวดติดต่อกันไม่มีผิด พอผมถือถือมากถือเคร่ง
อ่า
ตอนเย็นสวดมนต์ทุกวัน สวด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  โอ้ยดีมากเลยตอนนั้น พอสวดไปสวดมาโอ้ไม่ไม่ใช่แล้วเนาะเรายังเป็นคนชนคนทำมาหากินอยู่ ลูกเมียเขาจะว่ายังไง
ลูกโตหมดเลยล่ะเนาะลูก
อ่า
แต่ก่อน
กี่คน ลูกกี่คน
ผมด้วยความที่เราในหมู่บ้านเรามีรถอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเลยได้ไปเกี่ยวข้องทุกเรื่องในในเขตนี้ละแวกนี้
จ้า
ครับ
ไม่ว่าใครจะไปไหนเมาอะไร หรือพระองค์ไหนจะไปไหนเราจะได้บริการตลอด
ใช่เดี๋ยวปิดไปก่อนพูดความจริงให้ฟังอันหนึ่ง
อ๋อบริเวณนี้ทั้งหมดเลย
เพราะว่า คนซื้อจะยืนถนนมันเลย
เอาไอ้ไอ้ตรงโรงนี้แต่ก่อนเป็นบ้าน
เป็นบ้าน
เอ่อคนซื้อกันก็อยู่หน้าเสาตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ เอออยู่นี่แหละ
สภาพบ้านสมัยแต่ก่อน
ครับอันนี้ยกไม้เนี่ย นี่นี่แหละ
แล้วก็ โอ้นี่มั้งไอ้ไอ้เสาที่ทำแท่นน้ำนี่เป็นบ้านเก่ามั้งนี่
เอออบอนอยู่บ้านแม่
อ๋อ
อ่ามาจากบ้านแม่
อ๋อนี่ตรงนี้จะเป็นหน้าร้านนี่ ตอนนั้นต้นมะพร้าวต้นนี้ยังไม่มีหรอมั้งต้นเล็กนี่ ตรงนี้จะเป็นหน้าร้านเก่าที่หลวงปู่เคยมา เออ สร้างคล่อมจอมปลวก
ตมูก
เออตะโม
ใช่ไหม อยู่ซอบ อยู่ซอบก่อนจะสร้างบ้านอ่ะแล้วก็นงปี
เอ่อบ่อน้ำสองบ่อ
เวียโฮโจลเคลียวนใช่ไหม
อ่าน้ำสองบ่อไหลเข้าหากัน
เออวน วน
วน
วน วน ตอนน้องเราเอาเราเอาเอ็ม เราเอาเสื้อเราเราเอาเอ็มเนาะจาเอ็มนะ จาเอ็มคนถือตรงมากใครลกบ้านลกอะไรก็ต้องไปบอกท่านว่าท่านจะเป็นยังไงทำนายทายทัก มาก็
เป็นเป็นเป็นหลวงพ่อหรือ
ไม่เป็นเคยบวชแล้วก็มาเป็นอาจารย์
อ๋อเป็นอาจารย์อาจารย์ประจำหมู่บ้าน
อาจารย์ประจำหมู่บ้านแกตรงมาก
อ่า
นี่ก็เราเอาปูมาเลือกเจียงไงไงเนาะมาไปสอบเจียงเราทางนะ
เออ อ๋ออยู่
โอ้ลูกกูเจียเฮ้ยเด้อคือตึกโฮเจียงโจผมว่าลูกรูเลือกเตาลูกรูเนาสู่ร่มเย็นเป็นสุขเมี่ยงคนเกิด นี่เป็นความเป็นจริง
อ๋อ คือฝันว่าเห็นบ่อน้ำสองบ่อ
ครับ
ข้างจอมปลวก
ในในในตรงนี้แหละบอล
เออที่เป็นจอมจอมปลวกนี้
ยัง ครับไปโฮเจงโฮโจ
ท่านก็ทำนายทายทักว่าดีฝันแบบนี้ดีมีน้ำไหลวนเข้าวนออกการค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับ ครับเราสู้ถ้าเลือกเราเลือกเลือกเต้า
เอออยู่เย็นสบาย
เลือกเต้า
เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ท่านว่า
โอ้ เป็นจริง ทีนี้ก็ เราสูงก็โจโมทีนี้เรา เราสงวน
อ๋อสร้างบ้านเสร็จแล้วหลวงปู่ถึงเข้ามา
อ๋อเสร็จแล้วลูกออกลูกแล้วสร้างบ้านปีสองหกสองเจ็ดนี่แหละแต่ไม่มีไฟหรอกเนี่ยเราสงวนมัวติด
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อหลวงพ่อสมมติก็มาด้วย
มัว โอ้มัวให้ทีนี้เราสวนดัดนางแม่มาเกิดออกคนออกแม่มาเกิดกับมัว
เออ คนออกนี่สิดิ บุญบุญธรรมบ่ หลวงพ่อสงวนเป็นโกนออกเป็นลูกออก
อีสมเกิดแม่แม่
อ๋อไม่ออกคนคนอันนี้เอ่อ
คนคนในบุญท่านนี่แหละ
เอ่อ เอ่อเอ่อเป็นพระเขาเรียกว่าอะไรนะโยมอุปถากอะนะใช่ไหมไม่ออกเออ
นับถือแม่เกิดนี่นะเป็น เกิดดิ่งนะเกิดมัวก็นับถือแม่
เออเออเออ
เนี่ยเกิดบูเฮยเกิดกระนมบองแล้วไอ้เดี๋ยวมัวจักตึกมัวคือถ้าบ่เตื้อย
อ๋อหลวงพ่อสงวนก็มาพรมน้ำให้
มาพรมน้ำบ่เป็นเตื้อยบ่ไอ้ครบทิศทางโอ้ยเจี๊ยจุ่ม
อ๋ออ๋อ
ลูกเอานะ
มามาพรมน้ำให้มาทำให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขกัน
เออ ว่า รูร่มเย็นเป็นสุข
เออ
เอออันนี้
โชคดี
เออมาก็จะเออมาก็อาศัย
ค้าขายร่ำรวย
บ่บ่ทันหูเนาะก็เลยเออเราเธอไอ้ก็เธอเต้า
อ่า
เลยอยู่ดีมีสุขโอ้เราแน่
อ๋อ
นี่ เลย
แล้วแล้วตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้หลวงปู่สวงเคยมาไหม เนี่ยบ้านหลังใหญ่เนี่ย หรือสร้างตอนไหน
สร้างหลังใหญ่หลวงปู่สวง
กลางไข่
เอ๊ะ
ไข่ที่สามห้า
เราเมื่อปีอะไรเรา
เจ็ด
โอ้ ผมสร้างสี่สี่สี่ท่านพอดีพอดี
สิบสอง ฮะ
ท่านมรณะพอดี
อ๋อสร้าง
สี่สามสี่สี่ผมสร้างสี่สี่
ท่านละสัง อ๋อก็ท่านก็เลยไม่ได้มาอีก
ครับ
ในบ่อน้ำเก่าก็คือตรงต้นมะพร้าวนี้
บ่อน้ำเก่าบ่อน้ำเก่า
อ๋อนี่ตรงนี้สภาพโรงสีเก่าอยู่ตรงเนี้ย
บ่อลูกศิษย์เก่าอยู่ห่างติดกันเลย
อ๋อรื้อแล้ว
นี่นี่บ่อน้ำอยู่แถวๆนี่แหละเนี่ยข้างหลัง
อ๋อ อ๋ออยู่ทางหลังบ้าน
ข้างหลัง
อ๋อ ครับ ครับคลิปต่อไปก็จะเป็นการสัมภาษณ์แม่เมา ผู้หญิงวัย เกือบแปดสิบปีเป็นผู้หญิงสาวสวยที่หลวงปู่สวงจับ นู่นจับนี่ ที่เราเคยได้ยินแต่เรื่องเล่าขานวันนี้พบตัวจริง ท่านผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางสืบสานตำนานหลวงปู่สวงแบบแท้จริง โอนเงินมาที่เลขบัญชีนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม